อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มีคลิปมานำเสนอหนึ่งคลิป เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มีแอปมานำเสนอหนึ่งแอปนะครับ เป็นแอป ที่อยู่ใน App Store นะฮะในฝั่ง Android นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเสียงเอฟเฟก2021นะครับ เพราะในนี้ก็จะมีแบ่งเป็น4ส่วนนะครับ เป็นตลกคาเฟ่ตลกยูทูบเบอร์ต่อสู้นะครับ ก็ เอฟเฟกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเอฟเฟกเสียงนะครับ นะครับอ่ะก็ลองประมาณนี้เสียง ครับเป็นภาษาไทย เสียงตบมุก แล้วแต่ชอบเลย นะครับตลกคาเฟ่อันนี้ก็เป็นตลกนะครับก็จะมีเสียงอะไร กระจกแตก
Oh no! Yahoo! Wow!
ประมาณนี้ ต้องใช้ความจำนิดนึงนะครับ เสียงแต่ละเสียงเป็นยังไงอันนี้ครับนี่ต้องฝั่งยูทูบเบอร์ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ต้องจำนะครับ เสียงไหนคืออะไร ต้องจำมาหน่อย นะครับ สำหรับดีเจหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเราจะใช้ไลฟ์สดหรืออะไรเป็นเอฟเฟกต์ก็ได้นะ เสียงต่อสู้ เอาไว้พากย์หนังเนี่ย โอ้โหพากย์หนังสู้เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหพากย์หนังมันเลย <laughs> นะครับ ก็เอามาแชร์ให้ชมกันนะครับใครสนใจไปหาดาวน์โหลดกันได้นะครับใน App Store นะครับเสียง Effect 2021 ทางฝั่ง iOS ผมไม่รู้นะครับต้องไปลองดูนะครับ ก็เอามาแชร์ให้ชมกันเผื่อมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย